เป็นยังไงในที่สุดเราก็ได้มาที่นี่
MAD MOTO มาเยือนเขาเรียกว่าอะไร
ภูเก้าง่อม
เก้าง่อม เราวันนี้เราเป้าหมายของเรา2 วัน 3 คืน เราจะเก็บจุดเช็คอินทั้งหมดของจังหวัดเลย
อือหือ
นะครับ ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้าน
นี่นะครับก็คือ ที่เรามาถึงกันเมื่อตอนเย็น หลังจากที่เราทำอาหารเตรียมอะไรแคมป์ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเราก็เก็บขยะคืนสภาพพื้นที่ให้กับเจ้าของที่เขานะครับ ก็อะไรที่พามานะครับพวกขยะก็ เก็บกลับออกไปให้หมดนะครับไปทิ้งข้างล่าง ก็ ใช่ใช่ครับ ก็ยังสะอาดเหมือนเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวตอนนี้เวลา 8:30 นะครับเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปทางภูเก้าง่อมแล้วก็ไปที่จังหวัดเลย เดี๋ยวจุดหมายปลายทางของเราวันนี้คือนาท่อนนะครับเป็นจุด unseen อีกที่หนึ่งที่ ยังไม่ค่อยมีใครไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันแต่เส้นทางที่เราจะไปนี่คือ นี่ครับเราก็จะไล่ไต่ลงเขาไปเรื่อยๆไปที่เขาลูกนู้นกัน โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับสมาชิกพร้อมกันหมดทุกคนแล้ว ไปนี่พี่กิมนำทางไป
ครับเดี๋ยวลงไปนี่เรา เลี้ยวซ้ายนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมลงไปรออยู่ตรงโรงเรียน
ได้ครับได้ครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาเดินทางออกแล้วนะครับเช้าของวันที่2เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ จังหวัดเลยนะครับ เราจะไปแถวแถวนาแห้วนะครับแต่ก่อนนั้นคือผมมาที่นั่นหลายรอบแล้วแต่ยังไม่เคยได้ไปถ่ายตรงภูเก้าง่อมสักทีเลยนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราก็จะไปจอดถ่ายรูปกันตรงนั้นสัก หน่อยนะครับ ทางนี้เราก็จะผ่านชุมชนนะครับลงจาก เขาที่เรานอนเมื่อคืนนะครับ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างการหาเสียงนะครับเราก็เจอป้ายหาเสียงเนี้ยตลอดทางเลย หาเสียงอบต. สงสัยหน้าตรงเนี้ยน่าจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับในอนาคตมาหาเสียงกันขนาดนี้ โอ้ ข้ามน้ำนะครับน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง อ้าวใครจะเล่นน้ำ
ใครจะอาบน้ำ
ใครจะอาบ
จอดก่อนไหม
จอดก่อนก็ได้พี่ ใครจะอาบน้ำไหมครับ ใครจะอาบน้ำก่อนไหมครับหรือจะข้ามเลย อย่าอาบน้ำเปล่า ไปเลยไปเลยไปเลย
อาบน้ำเปล่าเต้ย
โอ้หนักเอาการอยู่นะเนี่ย ขึ้นมาเนินชันมากเลยนะขึ้นมาเนินชันมาก เดี๋ยวต้องไปดู สมาชิกหน่อย เนินชันมากพี่นะโอ้ เนินมันชันมาก ใช่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกไว้ก่อน <laughs> ครับ ผมกะจะที่ผมวอบอกไงว่าเนินชันผมก็กะว่าให้พี่ ลงเดิน ลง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 ค่อยๆมาค่อยๆมาเบาๆเบาๆเบาๆอย่าส่งอย่าส่ง ไปพี่อุด แป๊บนึง พี่เต้ยไปก่อนเลย ครับ ได้ไหมได้ไหม ค่อยๆมาพี่นึก โอ้โห ก็นี่เป็นห้วยที่สองนะครับ พี่บึงเหินแล้วมาแล้ว โอ้โห เบาๆเบาๆไม่ต้องเร่งเบาๆเบาๆ
อันนี้เราอยู่ที่แม่น้ำสุริยะนี่แหละพี่
ชื่ออะไรนะพี่
แม่น้ำสุริยะ
อ๋อ
ชายแดนไทยเมียนมา
อ๋อ ชัวร์ไหมเนี่ย
มั่ว
<laughs> ครับต่อไปก็คือพี่หนู เบาๆเบาๆ สบายพี่นึก เหลือใครครับ พี่นุว่าไง เยี่ยม โอเคป้าพี่ อันนั้นปล่อยทิ้งไว้เดินมาแล้วเราไป <laughs> ได้ไหมครับ โอเคทุกคนผ่าน ตรงนี้ก็จะขึ้นเนินนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลงมามันจะมีเนินชันอีกเนินหนึ่งนะเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลย
ตอนนี้อยู่ไหนกันครับพี่ผมกำลังข้ามห้วยกลับไปละ
ก็เนินนี้ก็เป็นเนินดันยาวนะครับ แล้วก็ลงเขา ว้าว
หมาป่าเรียกแมวเซาหมาป่าเรียกแมวเซาเฮียเต้ยว2เนินนั้นมีใครล้มไหมพี่ รับทราบรับทราบ นู้นนะครับเนินนู้นนะครับที่เรากำลังจะไปกันและยอดนู้นคือ ครึ่งทางครับเดี๋ยวเราต้องไปต่อไปอีก ครึ่งทาง ถึงที่พักครับไม่รู้จริงหรือเปล่านะอาจจะไปต่ออีก 2-3 เขาก็ได้นะ ไปพี่นุนำไปเลย ไป เป็นไงครับสำหรับ เที่ยวตามส่องเราวันนี้เราพามาดูวิว100 ล้านครับไม่รู้100 ล้านหรือว่าประเมินค่าไม่ได้เลยเนี่ย สุดยอด โอ้โห ดูครับเดี๋ยวเรามาดูทีมงานเราครับ อยู่นี่ครับทีมงาน ยอดครับ
อันนี้คือเขาที่เราเห็นฝั่งฟากตรงนู้นใช่ไหม
เป็นไงบ้างพี่ที่นี่คืออะไรพี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสักเที่ยงครึ่งนะก็หลังจากที่เราออกจากจุดที่พัก อ้าวแล้วนาฬิกานี่เที่ยงเอาจริงเหรอ
10 โมง TOD เนี่ย10 โมง
อ๋อโอเคพลาดโทษทีนึกว่าขับมาถึงเที่ยงแล้วหา10
โอเค
โมงเราออกจากที่พักเราประมาณสัก8 โมงครึ่ง
หลง
ก็เดินทางตามสันเขามาเรื่อยๆนะครับณจุดชมวิวตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันคือเป็นที่ที่
หลงทางนิดหน่อย เขาอะ
unseen มากครับคือเป็น360 องศารอบตัวเลยภูเขารอบล้อม เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูทีหลังพี่กิม ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
มันไม่มีจุดเรียกพี่เขาเรียกว่าบ้านเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านซะมาก
งั้นเราสร้างแลนด์มาร์คของเราเองเลยไหมตรงนี้ปักหมุดเป็นของเราเลยชื่อเราเลย
เนินเสียกิม
โอ้ไม่
เนินเสียกิม
ยาวชื่อผมไปเป็นเนิน
อ๋อน่า
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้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 
ไม่ได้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 
มันไม่ดีไม่ดี มันจะเป็นเหมือนอนุสรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่พี่ไอ้เขาบอกว่าเนินบ้านปากแดง
อ๋อเนินบ้านปากแดงนะ
เดี๋ยว ให้กล้องดูครับนั่นหมู่บ้านข้างล่างเห็นไหมครับ
นี่ดูนะครับ นู้นอยู่พูน
น้ำมันลิตร ละ60นะครับข้างล่างบอกไว้ก่อน
เนินบ้านปากแดงฮะ
จริงเหรอ
ต้องไปเติม
ต้องไปเติม
น้ำมันลิตรละ60นะครับ ก็เข้าใจเขาแหละกว่าจะขนขึ้นมาได้เนาะ ทีมงานเราเป็นไงครับ
ยังไงเจอไปสี่ห้วยไม่เมื่อกี้ที่
เป็นไงพานุวัฒน์ เก็บ
เขาบอกว่า
คุยกันสี่ห้วยใช่ไหม
สามห้วยขับไปขับมานี่มันห้าหกห้วยแล้วนะ
ถ่ายยังมา
ไม่คือถ้า
ใช่เหรอ
เอาละไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้ว
เรามาตามเขามันแค่3ห้วยไงแต่เราดันหลงทาง
เออ เรากำไรถือว่าเป็นกำไรชีวิต
คือไม่กำไรใช่ใช่
นะฮะ
มันจะมืดก่อนแล้วมันจะหลงกันมั่ว
ไม่ใช่ใช่เมื่อวานถ้ามาฝืนมากลางคืนนะ
ก็
ต้องข้ามสามห้วยนั่นแหละครับ
อย่างนี้แล้วกันครับ ถ้าเกิดใครจะมาที่เนี่ย รู้สึกเดี๋ยวพวกผมอาจจะปักหมุดไว้เล่นๆนี่แหละ
อ่า
แล้วก็ให้พิกัดเดี๋ยวก็ตามมาแล้วกัน แต่รับรอง
หลงแน่นอน
หลงแน่นอน
เอาง่าย
เพราะเราเองมีคนนำทางเรายังหลงเลย
เพราะว่าคนนำทางแม่งมันเสือกขึ้นไปก่อนแล้วมันไม่รอ
เอาง่ายเราขับลงไปแล้วเราขึ้นมาใหม่
ไม่แล้ววออยู่ไหนกันไม่รู้
เราขับลงไปเราขึ้นมาใหม่วันนี้เลยเราก็มาไม่ถูก นะครับ
โอเค
โอเค
ไงก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปที่นาแห้วจังหวัดเลย ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ไป เป็นไงพี่เต้ย จุดนี้ในสุดเราก็ได้มาถ่ายรูปกันนะ ไปขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนกัน เนี่ยนะครับ ก็ มารอบนี้เราก็เดี๋ยวจะมา ตรงที่จุดเช็คอินนะครับ เพราะว่ารอบนั้นเราแค่เป็นทางผ่านเฉยๆ เราก็อยากมาตอนนั้นคนเป็นเยอะนะพี่นะ
ใช่ วันนี้นี่ รถก็น้อยคนก็น้อย
วันนี้เดี๋ยวเราให้พี่ครับ เดี๋ยวผมจะซื้อรูปพี่
แสงก็ดี
ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง พอดีมีช่างภาพอยู่แถวนี้นะครับ ไปพี่มา
ทางนี้ทาง
โอเคอ่ะ 1 2 3โอเคเนี่ยออโต้ไบค์ทีวีเดี๋ยว เราก็จะซื้อรูปจากพี่เขานะครับ ในเพจ ผ้าเย็นนี่ฟรีใช่ไหมครับ
ใครที่มาภูเก้าง่อมแล้วไม่ได้รูปจากออโต้ไบค์
ใครที่มาภูเก้าง่อมนะครับนี่ครับมาหาพี่เขาคนนี้เลย แล้วก็มีทั้งรูปมีทั้งผ้าเย็นให้น่ารักมาก
ขอบคุณครับ ทักมารอบที่แล้วยังไม่ได้
รอบนี้ไง
เดี๋ยวรอบนี้เหมาของรอบที่แล้วด้วยนะ ไม่รู้ใครเป็นแอดมิน พี่เป็นแอดมิน
พี่อาร์มแกอยู่ข้างล่างผมไม่รู้
เป็นยังไงในที่สุดเราก็ได้มาที่นี่
MAD MOTO มาเยือนเขาเรียกว่าอะไร
ภูเก้าง่อม
เราวันนี้เราเป้าหมายของเรา2 วัน 3 คืน เราจะเก็บจุดเช็คอินทั้งหมดของจังหวัดเลย
อือหือ
นะครับ ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้าน
เฮ้ยรอบนั้นเราไม่ได้มาเดินตรงนี้ นี่ไงโอ้โหวิวอย่างสวยเลยครับเพื่อนๆ
อันนี้ผ้าเย็นจาก ออโต้ไบค์ทีวี
อ่ะพี่ เนี่ยนะครับคือ มุมบนนะครับที่มองลงไปหลังจากที่เขาทำถนนใหม่นะเมื่อก่อนตรงนี้มันไม่ใช่อย่างนี้ โอเคหลังจากนี้ไปปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปที่นาแห้วไปเหมืองแพร่ไปสุดเขตประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับแต่เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่าตรงนั้นเป็นยังไงแค่กระโดดข้ามไปก็เป็นประเทศลาวแล้วนะ
เป็นลาวแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปประเทศลาวกันกระโดดข้ามสัก
ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะไป สาวลาวพามาฝาก เพื่อนทางบ้าน
ว่าไป โอเคเดี๋ยวพักเหนื่อยแป๊บนึงแล้วกันครับ นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เขตชายแดนไทยลาวนะครับบ้านเหมืองแพร่ก็ค
นี่เดี๋ยวเรา
ืออะไรดีคือเดี๋ยวดิ นี่พาไปดูประเทศลาว
ไม่เดี๋ยวผมจะไปแซวสาวลาว
อ๋อจริงป่ะ
เขาแซวยังไงภาษาลาวอ่ะ
นี่ฮาว
สูสูสิไปใสอ๋อไม่ใช่นะอ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ เนี่ยนะครับที่เห็นข้างหน้ากันเนี่ยก็คือ
นี่คือบ้าน
นี่คือประเทศลาวแล้ว
นี่บ้านคนลาว
ใช่ใช่
ฝั่งลาวแล้ว
เนี่ยถ้าเราจะไปเราก็แค่เฮ้ยเราไม่ได้ไปลอยกระทงตรงนี้เมื่อวาน
แต่ถ้าเราจะไปเราก็ข้ามน้ำไป
ใช่ใช่ใช่
แต่โดนจับนะ
<laughs> นี่ก็คือแค่เนี้ย ก็มาถึงประเทศลาวแล้วครับใกล้ๆเอง
น้ำนี่ประมาณ 4-5 เมตรเองคลองเนี่ย
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็คือป้าย ของที่บ่งบอกว่าสุดเขตประเทศไทยนะครับ คือป้ายนี้ต้องมา แต่ถ้าเรามาเมื่อวานเนี่ยเราจะได้ลอยกระทงตรงนี้เลยนะ เราวางแผนผิดนะ
นี่ร้านกาแฟที่เรายังไม่ได้มากินเลย
งั้นต้องไปกิน โอเคเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกันก่อนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อของอะไรเข้าไปข้างบนนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยว เรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาอีก
ซื้ออะไรเต้ย
ก็วันนี้เรามาซื้อของเพื่อที่กินบนยอดเขานะครับ
ครับที่นี่ที่ไหนนะ
ชายแดนไทยลาวบ้าน
บ้านอะไรนะเดี๋ยวนะเนี่ย
แค่
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ตอนนี้ถามเจ้าของร้านดีกว่า
จริงป่ะ
ถามเจ้าของร้าน
เออถามดิ
เราแนะนำร้านเผื่อจะให้ลูกค้ามาเที่ยวมาซื้อของครับ
เจ้าของร้านนี้ค่ะ
เจ้าของร้านอยู่นี่ครับมาไม่ต้องถามคนนี้นะหาคนนี้ได้เลยครับ
โอเคค่ะได้
ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกว่าร้านนู้นเบาๆเบาๆเบาๆร้านนู้นยังไม่ต้องเข้าเยอะ
ร้านไหนร้านไหน
ร้านนู้นยังไม่ต้องเข้าเยอะเรามาเข้าร้านนี้เยอะ
จริงไหนร้านไหน
ล่องซื้อไปแบรนด์เดียวเองแล้วก็ลงมาซื้ออีก
ๆร้านนี้ ร้านนู้นเข้าน้อยๆเรามาเข้าร้านนี้เยอะๆดูแม่ค้าก่อนดูแม่ค้า
อยู่วันไหนบ้างอยู่วันไหนบ้างอยู่วันไหนบ้าง
ดูแม่ค้า อยู่ไหน
ค่ะ
อยู่วันไหนบ้าง
อยู่ทุกวันเลยค่ะมาได้เลย
ที่นี่ที่ไหนนะ
เหมืองแพร่ค่ะนาแห้วนะคะ
ไม่ตัดไม่ตัดเดี๋ยวให้น้องเขาดูเลย
ตัดออกแน่เลย
เดี๋ยวให้น้องเขาดูเดี๋ยวให้น้อง
อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันค่ะเรียนเชิญนะคะ
โอเค ขอบคุณครับฮะ
ริ้วข้างหลังเลยค่ะด้วยค่ะ
ดีป่ะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นาท่อนแคมป์วิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่เลย 360 องศา สามารถกางเต็นท์กับรถเราได้ เป็นไงล่ะครับบรรยากาศว่าไงพี่เต้ยบรรยากาศวันนี้
ยอดพี่อากาศดีมากครับ
ใช่ไหม แล้วทางขึ้นเป็นยังไง
ทางดีครับทางดีไม่ทุลักทุเลมากครับ
เนาะมันทางสบายแล้วก็มาได้ง่ายใครๆก็มาได้รถยนต์มาได้สบายเลย
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็
ไม่ลำบากด้วย
มันเป็นเหมือนจุด360องศา
ใช่มองวิวสวยรอบนอก
ใช่ใช่ตอนนี้เชฟบีของเราก็เริ่ม ละ อ่ะ เชฟบีวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
ต้มไก่ครับ
อะไรอีก
วันนี้มี ไข่ นึกไม่ออก เฮ้ยรู้สึกเราซื้อรถด่วนมาแต่ไม่รู้รถด่วนอยู่ไหน
ไปเอาที่แบบเหมืองแพร่มานะเมื่อกี้นะ
ใช่เอาที่เหมืองแพร่มาครับรถด่วน
ก็เดี๋ยววันนี้รอชิมฝีมือเชฟบีเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยววันนี้อาหารออกเป็นชุดไม่ออกเป็นชิ้นแล้ว
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่เหมือนเมื่อคืนใช่ไหม
ชิ้นเมื่อคืนแม่งกินเสร็จหนีหมดเลยอิ่มแล้วนอนหมดเลย วันนี้ออกอาหารชุด
เรามารอกินตอนนี้บรรยากาศชิวๆก็เหมือนฝนจะตกด้วยนะจริงๆแล้ว
เย็นๆเย็น
แต่อากาศดีมาก โอเค งั้นก็เดี๋ยวนั่งเสพบรรยากาศกันครับ แถวนี้บรรยากาศดีมาก
นะครับเชฟบีวันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ไข่เจียวไส้กรอกครับ
ไข่เจียวไส้กรอกโอ้ยมันฟูน่ากินจัง
แน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้เชฟอะไรเนี่ย
เชฟ IRC Star
<laughs> มันคืออะไรวะพี่
ฮะ
คืออะไรวะ
ก่อนจะเป็นมิชลินมันต้องผ่าน IRC ผ่านมิสโตนมาก่อนมิชลิน
ดูโลไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่มาไม่เกี่ยวไม่มานะโอ้โห
ต้มไก่
ต้มอะไรนะครับ
ต้มไก่ครับวันนี้เราซื้อพวงไข่มาแบบ
ไหนไหนขอดูพวงไข่
อันนี้ไข่อ่อนไข่อ่อน
ไข่อ่อนถ้าไข่แข็งอะ
อยู่ไม่บอกไม่บอกบอกไม่ได้เด็กดูเยอะ
<laughs> เด็กดูเยอะเหรออ๋อถ้าไข่แข็งนี่ไม่เอานะ
ใช่
กินไม่ได้กินไม่ได้ โอเคนี่ chef's table จริงๆครับรอบนี้
วันนี้ station ใหญ่นิดนึง
เครื่องครัวเราแบกกันมาจากข้างล่างนะครับนี่เราอยู่ที่ไหนนะ
นาท่อน
นาท่อนนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ร้อนก็ขึ้นมาไม่ยากนะ
ไม่ยากเตาไม่ร้อนขาหรอครับช่างกล้องคุณ
ยัง
ได้แล้วนี่ไง
อ๋อเอ้าผมนึกว่าจะลอยไข่ขึ้นมา
ลอยอะไรมันถ้าลอยไม่ได้กิน
ไข่เรามีจำกัดครับ
มีมาเยอะอยู่
อะไรเนี่ย
ไข่เจียว
โอ้โหได้กินไหมเนี่ย
เชฟเทเบิลนะครับ
โอ้ยหมดไปแล้วอันนึง
มีมดแดงเปล่า
ไม่มี เห็นไข่ไม่ได้วันนี้ไม่กล้ากิน
นึกว่าจะเป็นไข่มดแดงเหมือนรอบนั้นนะครับ แต่วันนี้เชฟบีเนี่ยทำอาหารเยอะมากแล้วเราก็มากัน 12 คนเนี่ย
เดี๋ยวเรามีวัตถุดิบพิเศษ
รับรอง แต่ไม่เดี๋ยวดูวัตถุดิบพิเศษ มา
เขาไปเอาอะไรเขาไปเอาอะไร ของดีของดี
รถเมย์
อ๋อ
ไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้เราไปจับมาจากกระบอกไม้ไผ่เลยปะเนี่ย
รถด่วนนี่จากกระบอกไม้ไผ่เลย อ่ะเดี๋ยวลองกินดู
นี่ชินคังเซ็นปะเนี่ย
ใช่ชินคังเซ็นมาเลยเนี่ย
ไหนๆขอชัดๆหน่อย
นี่ครับนี่
โอ้โหตาย
ไออันเนี้ยไอกระบอกไม้ไผ่เมื่อกี้ที่เราตีออกอ่ะ
ใช่
มันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
จำได้ว่าซื้อกับน้องปาล์มนะเนี่ย
ฮะอ๋อซื้อกับน้องปาล์ม
ใช่
ตายแล้ว โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราเชฟทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากินกันนะครับ โอเค นี่เรามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ผมบอกแล้ว
นี่เรามาทำอะไรเล่นรอบกองไฟกันใช่ไหมเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหม
เมาคลีฆ่าสัตว์ครับ
วันนี้ครอบครัวไหนเป็นการแสดงพี่อู๊ดเตรียมการแสดงมาแล้วนะครับพี่อู๊ด
จะจอมจะจัดให้ครับคืนนี้จะพยายามจัด
ไข่เจียว
โอ้เมื่อมีไฟ
อันนี้
ไม่ใช่แล้ว ทานไข่เจียวกันค่ะเชฟบีอร่อยมาก
โอเค นี่ รู้สึกว่ากำลังไงกำลังหิว
เราแบ่งอาหารกัน
ทำทั้งคืนครับ
ไหนพี่แอฟเอาอะไรไปกินบ้างเนี่ย
ปลากระป๋อง นี่ปลากระป๋องกับไข่
โอเค
เราแยกโต๊ะกัน
โอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ
เอาสาย power bank เขาไหมเนี่ย
บอกท้องฉันถูกปักกิ่ง กินผลไม้จนเข็ดฟันแล้ว
สวัสดีครับสำหรับพวกเรา MAD MOTO เที่ยวตามส่องนะครับ ก็วันนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับ เมื่อคืนเราพักที่นาท่อนแคมป์วิวนะครับก็บรรยากาศดีมากเดี๋ยวเราจะมีหมอกมีอะไรเดี๋ยวเราลงรีวิวให้ดู นะครับสำหรับที่นี่ก็เดี๋ยวให้พี่ตุ๊นะครับ
ครับ
แนะนำอีกทีว่าที่นี่เป็นยังไงอะไรยังไงมาทางไหนเส้นทาง
ที่นี่เป็นหมู่บ้านนาท่อนอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นไร่ข้าวโพด ทางขึ้นมาก็ไม่ยากครับประมาณ2 กิโล เป็น จุดชมวิว 360 องศา
รถอะไรขึ้นมาได้บ้างพี่
ถ้าเป็นหน้าฝนก็ มอไซค์วิบากแล้วก็ four wheel ขึ้นได้ครับ แต่ว่าถ้าหน้าแล้งนี่ก็ถ้าเก่งไม่กลัวว่ามันต่ำติดสเกิร์ตก็พอขึ้นได้ แต่รถอย่างอื่นขึ้นได้อยู่แล้วครับ
เก่งก็ต้องดูหน่อยแล้วกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็ขึ้น Facebook เพจนะมีเพจที่นี่เดี๋ยวเราจะ
ครับ
เป็นนาท่อนแคมป์วิว
ขึ้นให้ข้างล่างว่า
ครับ
คืออะไร
ครับ
ที่สุดไม่ได้เลยต้องคนนี้ครับพี่กิม
นี่ครับพี่กิมถ้าไม่ได้พี่กิมนี่คือเส้นทางที่เราวิ่งกันทริปนี้จะไม่มีเลยนะครับ และใน Google ก็ไม่มีด้วยอยู่ในหัวพี่กิมหมดแล้ว
เรามายังไงนะพี่ตัดจากที่นอนเมื่อคืนคือ
เรามาจากลมเก่า ตัดมาออก ด่านซ้าย แล้วก็ลัดลงมาที่นาแห้วนี่แหละ
เส้นทางที่เราวิ่งประมาณกี่กิโลจากสันเขาเนี่ยพี่ที่เราวิ่งกันบนทางดินทางป่าเนี่ย
ประมาณสัก 70% ของทางทั้งหมดอ่ะเป็นทางดินหมด ประมาณสัก100 โลไป
ร้อยกว่าโลร้อยหน่อยๆ
ใช่แต่ว่าหลักๆระยะทางรวมทั้งหมดตอนนี้เรา ได้280 โลอ่ะ มาถึงที่ มาถึงที่ เหมืองแพร่
ครับ
เหมืองแพร่ได้280
จุดชมวิวที่ไป ชายแดนลาว
ใช่280 โลจากบ้านจากที่เราออกมากัน
ครับ ก็โอเคยังไงก็ฝากช่องพวกเราหน่อยแล้วกันมา
ก็ฝากติดตามกด Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับเที่ยวตามส่อง รายการ MAD MOTO นะครับผม
ไป
ขอบคุณครับ
EP หน้าเราไปไหนก็เจอกัน
EP หน้าเดี๋ยวเรา ไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ
To the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.